สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับเกี่ยวกับเป็น พรีวิว แพท สามจุดห้า ปีนะครับว่าจะมีอะไรที่เข้ามาบ้างเนอะแต่ทีนี้อธิบายกันก่อนนะครับว่าสำหรับ patch สามจุดห้า ปีตรงนี้มันจะเข้ามานะครับช่วงสักประมาณกลางๆจนถึงปลายเดือนมกรานะครับไม่ใช่สัปดาห์ที่ถึงตรงนี้นะแต่ว่าอันนี้เราพามาให้ดูกันก่อนนะครับว่าภายใน patch ตรงนี้เราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างเนอะจะได้สามารถเตรียมตัวกันเอาไว้ได้ถูกนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันนี้นะครับก็ย้ำกันก่อนนะครับว่าสำหรับข้อมูลต่างๆในคลิปนี้นะครับเราไม่ได้รู้เวลาจริงๆนะว่าทาง Official เขาจะมีการประกาศอะไรกันมาบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเวลาโดยตรงกับทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยนั่นเองเนอะซึ่งอันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูการประกาศอีกหนึ่งทีแล้วกันนะจากทาง Official นะครับว่าช่วงเวลาทั้งหมดตรงนี้นะครับจะเข้ามาในรูปแบบประมาณไหนกันบ้างเนอะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าจะมีอะไรที่เข้ามาบ้างเนอะสำหรับ patch สามจุดห้า ปีที่จะถึงตรงนี้เนอะ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับก็จะมีเป็นอีเวนต์ She Side Outside นะครับซึ่งอันนี้คาดการณ์นะครับว่าจะเข้ามานะครับอันนี้คือย้ำนะครับว่านี่คือการเปรียบเทียบเวลากับทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นโดยตรงนะก็คือจะเริ่มวันที่ สิบเก้า มกราคมจนถึง สาม กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับโดยจะมีการแจกตัวละครหนึ่งตัวครับคือเป็นอาซึโกะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการเล่นมินิเกมนะครับในรูปแบบของ Tower Defense นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอให้เข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันหนึ่งทีนะว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่างที่สองนะครับตัวละครแจกสำหรับอีเวนต์นี้ก็คือจะเป็นทางอาซึโกะชุดว่ายน้ำอย่างที่บอกไปเนอะเราจะได้จากอีเวนต์ She Side Outside นะครับและเราจะสามารถฟาร์มได้นะครับจากการเล่นมินิเกมในส่วนของงานนั่นเองเนอะสำหรับการฟาร์มน้องอาซึโกะคนนี้นั่นเองนะครับโดยตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นตัวละคร special ที่เป็นตัวละคร healer นะครับที่มีความน่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งด้วยเช่นกันเนอะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตอนที่มีการรีวิวตัวละครนี้ให้ฟังกันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับข้อที่สามนะครับตู้ fest นะครับหรือตู้ festival ตรงนี้อ่ะก็คือตู้ที่จะมี rate คูณสองก็คือเป็น rate หกเปอร์เซ็นต์เนอะโดยในรอบนี้นะครับจะมีตัวละคร rate up อยู่ทั้งหมดสามคนด้วยกันก็คือจะเป็นลุงโฮชุดต่อสู้จะเป็นทางชิรุโกะเทอร์เรอร์แล้วก็เป็นทางมิกะนะครับซึ่งเราสามารถใช้แต้มการันตีเลือกได้เพียงแค่สามตัวละครนี้นะแต่ว่าคุณสามารถลุ้นหลุด rate ตัวละครอื่นๆได้ครับสำหรับพวกตัวละครที่เป็นตัวละคร fest นะที่ไม่ได้อยู่ในตัวละครหน้าตู้ตรงนี้เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าคุณจะใช้แต้มการันตีในการเลือกตัวละครเหล่านั้นไม่ได้นั่นเองเนอะซึ่งอันนี้นะครับคาดว่าจะเข้ามาเป็นช่วงแรกของช่วง festival เลยนะครับก่อนที่จะมีการแจกหนึ่งร้อย roll ฟรีนะสำหรับช่วงตรงนี้นั่นเองนะครับกับตู้ rate festival ตรงนี้นั่นเองเนอะ ถัดมานะครับข้อที่สี่นะครับก็คือจะมีการเข้ามาครับของเนื้อเรื่องลุงโฮบทสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือ volume ที่หนึ่งนะครับ chapter ที่สาม part ที่ห้านะครับอ่าซึ่งอันนี้ปัจจุบันนี้ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดสาม chapter นะแล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงวันที่สิบสี่มกรานะครับจะมีการเข้ามานะครับของ part ที่สี่นั่นเองนะครับส่วนอันนี้จะเป็น part ที่ห้า part สุดท้ายซึ่งอันนี้จะเข้ามาใน patch สามจุดห้า ปีนั่นเองนะครับผม ข้อที่ห้านะครับจะมีการ login แจกเพชรนะครับแล้วก็จะมีการแจกเป็นเฟอร์นิเจอร์ของทางลุงโฮด้วยนั่นเองเนอะโดยการเล่นตรงนี้นะครับก็คือขอแค่เรา login เข้ามาเราจะได้รับเพชรมาในแต่ละวันเลยนั่นเองเนอะก็จะมีการแจกเพชรรวมๆกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เม็ดพร้อมกับวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่เจ็ดจะมีการแจกเป็นเฟอร์นิเจอร์ของลุงโฮนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับ ข้อที่หกนะครับจะมีการเข้ามาของตั๋วเลือกนักเรียนนะครับ สามจุดห้า ปี ซึ่งอันนี้นะครับก็คือคาดว่าจะมีการเข้ามาในช่วง patch สามจุดห้า ปีเลย โดยแพ็คตรงนี้นะครับถ้าเทียบเป็นราคาไทยนะมันจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ และก็จะมีการแจกอะไรมาบ้างกับแพ็คตรงนี้ก็คือหนึ่งครับจะได้เป็นตั๋วเลือกนักเรียนนะครับหนึ่งคน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปบอกให้ด้วยนะครับว่าสามารถเลือกใครได้บ้างแล้วก็มีตัวละครไหนน่าสนใจนะและอีกหนึ่งอย่างครับที่เราจะได้จากแพ็คตรงนี้ก็คือจะเป็นตั๋วกาชาสิบ roll หนึ่งใบนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามีวันหมดอายุนะครับแต่ว่าวันหมดอายุตรงนี้คือมันก็กินเวลาไปเกือบปีเลยนั่นแหละก็คือเรามีเวลาให้เลือกใช้งานอีกค่อนข้างนานนั่นเองนะครับกับตั๋วเลือกใบนี้นะ ถัดมานะครับข้อที่เจ็ดก็คือจะมีการ reset แพ็คเติมต่างๆนะครับที่มีการจำกัดการซื้อรวมถึงจะมีแพ็คใหม่ๆมาขายด้วยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะก็จะมีอย่างเช่นเป็นพวกแพ็คของขวัญต่างๆนะครับที่จะมีการขายในเซตตรงนี้ด้วยใครที่เป็นพวกสายอวยต่างๆใครที่เน้นในเรื่องของการปั้นสายใยตัวละครนะครับแพ็คตรงนี้ก็จะว่าน่าสนใจเช่นกันนะ แปดนะครับจะเป็นแคมเปญคูณสามนะครับซึ่งจะมาราวๆหนึ่งเดือนนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอการประกาศอีกหนึ่งทีแล้วกันของทางเซิร์ฟเวอร์ global ของเรานะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแคมเปญคูณสามเวลาที่ออกมาของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูช่วงเวลาอีกหนึ่งทีด้วยนะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีการเริ่มนะครับหลังจากช่วง fest สามจุดห้า ปีขึ้นมานั่นเองนะครับผมกับแคมเปญคูณสามนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆหนึ่งเดือนนะ ข้อที่เก้านะครับก็คือเมื่อมีการเข้าสู่ช่วง fest นะครับมันจะมีช่วงเวลาเลเวลคูณสองด้วยเวลาของเลเวลคูณสองนะครับมันจะมีเพียงแค่สุดสัปดาห์เท่านั้นก็คือเสาร์อาทิตย์ซึ่งอันเนี้ยครับก็คือมันจะเริ่มนะครับหลังจากช่วง fest เข้ามาซึ่งอันนี้คาดการณ์นะครับย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะก็คือคิดว่าน่าจะมาในช่วงสักประมาณ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก มกราคมก่อนในครั้งแรกนะครับจากนั้นก็นับไปอีกสักประมาณสี่อาทิตย์นะครับก็คือจะมีเวลาให้คุณสามารถฟาร์มได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ประมาณหนึ่งเดือนตรงนี้นั่นเองนะกับเลเวลคูณสองนะครับซึ่งอันนี้สำคัญนะกับใครที่เลเวลยังไม่ตันหรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เลเวลของคุณมันโตได้เร็วขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยนั่นเองนะกับเคสตรงนี้ ข้อที่สิบนะครับก็คือจะมีการเพิ่มเศษตัวละครเข้ามาในร้านค้านะครับซึ่งในรอบตรงนี้จะมีทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันโดยตัวที่หนึ่งนะครับจะเป็นทางมิยาโกะแต่มิยาโกะจะเข้ามาในร้านค้า arena นะครับแล้วก็อันเนี้ยจะเข้ามาในช่วงของ patch fest สามจุดห้า ปีเลยทันทีในขณะที่อีกหนึ่งตัวครับคือจิฮิโร่แต่จิฮิโร่อันนี้จะเข้ามาในร้าน raid boss ทั่วไปนะครับโดยจะใช้เหรียญม่วงในการแลกและจะเข้ามาเมื่อมีการ reset ร้านค้ารายเดือนนะครับก็คือเมื่อมีการเข้าสู่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็จะมีการเข้ามาของเศษจิฮิโร่ในรอบตรงนี้นั่นเองเนอะ สิบเอ็ดนะครับระบบซับไตเติลนะครับผมซึ่งระบบตรงนี้ก็คือเวลาที่เราไปอ่าน dialog เนอะสำหรับในตัวของหน้าตัวละครต่างๆนะครับมันก็จะมีเหมือนให้เราเลือกใช่ไหมว่าเออเราจะจะฟังบทไหนที่นักเรียนคนนี้พูดอ่ะทีเนี้ยมันจะมีเป็นซับไตเติลขึ้นมาให้กับเราด้วยนะครับซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาเป็นภาษาไหนเนอะอาจจะเป็นญี่ปุ่นอังกฤษไทยหรือว่าเราอาจจะเลือกภาษาได้เช่นกันนะครับในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งทีนะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องนะว่านักเรียนคนนี้เขาพูดว่าอะไรบ้างอ่าถ้าเกิดว่าเราฟังญี่ปุ่นไม่ออกอะไรแบบนี้นะครับอ่าอย่างน้อยๆในส่วนนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เราก็สามารถเลือกเปิดปิดได้ด้วยเช่นกันนะในส่วนของตัว setting นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ สิบสอง นะครับ เป็นระบบช่วยในการฟาร์มนะครับ ซึ่งระบบตรงนี้เป็นยังไง ให้คิดซะว่ามันคือการตั้ง preset อะไรบางอย่างเนอะซึ่งทีเนี้ยเราจะสามารถเซตเอาไว้ได้ สาม อย่างครับ และเมื่อเราเซตเอาไว้เสร็จใช่ไหม มันจะมีการบอกเลยครับว่าไอ้ของ สาม สิ่งตรงนั้นอ่ะ เราสามารถฟาร์มได้ที่ด่านไหน ซึ่งแบบนี้ครับ มันจะช่วยสำหรับการฟาร์มของเราได้ดี โดยเฉพาะกับใครที่จำไม่ได้ว่าเออด่านนี้ drop อะไรบ้าง ด่านนี้ drop อะไรบ้างใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดเราพอมันขึ้นมาเป็น list แบบนี้เราก็สามารถติ๊กถูกได้ จากนั้นเราก็สามารถฟาร์มได้จากส่วนตรงนี้เลยทันทีเนอะซึ่งอันเนี้ยครับส่วนตัวผมก็ถือว่าเป็นระบบหนึ่งที่ดีนะ มันช่วยในการประหยัดเวลาได้ค่อนข้างดี และสำหรับใครที่ฟาร์มด่าน hard นะครับพวกฟาร์มตัวละครเศษตัวละครต่างๆอ่ะตรงเนี้ยผมว่าค่อนข้างจะประหยัดเวลาของเราไปได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเช่นกันนะกับระบบการฟาร์มตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอตอนมาจริงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกรอบนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนอะ สิบสาม นะครับ เพิ่ม rate drop ของอุปกรณ์ ที ห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เข้ามาใน patch สามจุดห้า ปีเลยนะ ซึ่งอันนี้นะครับก็คือปัจจุบันนี้ rate drop นะครับของ ที หนึ่งถึง ที สี่ อะครับ เวลาที่คุณไปฟาร์มไอ้พวกด่านล่างๆอ่ะ มันจะมี rate drop ที่เยอะมากๆ ซึ่งทีนี้นะครับเขาก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งขั้นครับก็คือ ที ห้า นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของ normal เนอะซึ่งอันนี้ครับก็จะทำให้สมมุติว่าใครที่ขาดแคลนในส่วนของอุปกรณ์ ที ห้า เยอะๆ คุณก็สามารถไปฟาร์มได้เพื่อที่จะดอง และสามารถ drop ได้อย่างง่ายเลยนั่นเองนะครับกับในส่วนของการเพิ่ม rate drop ตรงนี้เนอะ ถัดมานะครับการแจก หนึ่งร้อย roll ฟรี ซึ่งการแจก หนึ่งร้อย roll ฟรีตรงนี้นะครับ ก็คาดว่าจะมาหลังจากที่มีการจบของช่วงตู้ festival ไปนะครับ และจะต่อด้วยช่วง หนึ่งร้อย roll ฟรีทันที ซึ่งอันนี้เวลายังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ จะเริ่มวันที่ ยี่สิบหก มกราคมจนถึง สาม กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีการแจกในรูปแบบของ สิบ roll แปด วัน แล้วก็วันสุดท้ายนะครับแจก ยี่สิบ roll นั่นเองนะครับผม ซึ่งรูปแบบตรงนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วหลาย ๆ ครั้งนะครับของเซิร์ฟเวอร์เราหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยนั่นเองนะเพียงแต่ว่าก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่จะมีการสลับกันบ้างอะไรแบบนี้เช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็คือไอ้หนึ่งร้อย roll ฟรีตรงนี้ครับคุณสามารถใช้ในการเปิดได้เฉพาะในช่วงเวลาที่ซาโอริและฮิโยริชุดว่ายน้ำเข้ามาเป็นตัวละครหน้าตู้เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะมีตัวเลือกในการที่จะใช้ หนึ่งร้อย roll ฟรีตรงนี้ในการเปิดอะได้แค่ สาม ตู้เท่านั้นก็คือซาโอริฮิโยริชุดว่ายน้ำและอีกหนึ่งตู้คือตู้ธรรมดานั่นเองนะครับซึ่งไอ roll ตรงนี้ครับคุณสามารถดองได้นะแต่ว่าคำว่าดองตรงนี้คือคุณต้องใช้ก่อนที่ไอ้สองตู้ตรงนี้จะออกไปนะครับก็คือ สี่ กุมภาพันธ์ แปดโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับแต่อันนี้ย้ำนะครับว่าเรื่องเวลาเรายังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูการประกาศจากทาง Official หนึ่งทีนะซึ่งสำหรับอันนี้ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับก็คือมันสามารถใช้ได้เพียงแค่ช่วงของซาโอริและฮิโยริชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงของ หนึ่งร้อย roll ฟรีตรงนี้นะครับมันจะมีตัวละครเข้ามา สอง ตัวนั่นคือซาโอริและฮิโยริชุดว่ายน้ำซึ่งทั้งสองตัวละครตรงนี้เป็น สอง ตัวละครที่เป็นตัว limit ทั้งคู่นะครับและต้องบอกว่ามีการใช้งานจริงเพียงแต่ว่าการใช้งานสำหรับบุคคลทั่วไปที่เป็นพวกผู้เล่น casual หรือว่าผู้เล่นที่ไม่ใช่ score chaser หรือว่าเป็นพวกผู้เล่นที่ไม่ได้จริงจังในการเล่นอะไรขนาดนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นกับไอดีของเรานั่นเองนะครับอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับกับการอัปเดตในช่วง สามจุดห้า ปีนะครับว่าเราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างเนอะแต่อันนี้ก็ย้ำนะครับว่าช่วงเวลาต่างๆนะครับเรายังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งทีนะครับจากการประกาศจากทาง Official นะซึ่งคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็น่าจะประกาศแล้วนั่นเองนะครับแต่อันนี้เราพามาดูกันก่อนนะว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างเนอะ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถติดตามคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ